สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง พ้อกันตอนเช้าๆพี่น้อง อากาศยามเช้า อยู่เถียงนา หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลม ลมมาอีกแล้ว บางมื้อก็หนาว บางมื้อก็ร้อน จักสิแนวใด เที่ยวหนาวเที่ยวร้อนอยู่ซั้นล่ะ ตอนนี้ก็หกโมง บันไดช่างกำลังจับเหลี่ยมไว้แหละ สิมาปูกะโลมื้อนี้แหละพี่น้อง ท่าเบิ่งสิงามส่ำใด เสียงไก่แซวแซวอยู่ ไก่เรานี่แหละ จักมันนอนไส มันไปเลาะนอนแถวป่าพู้น ดังไฟนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียว พอตอนแลงวานนี้ลมมา ลมพัดวึ่นวึ่นมาเลย อากาศก็เย็นบัดนี้ ทีมงานเฝ้าเถียงก็ได้ ตะเว็นแดงแล้วพี่น้อง ขึ้น ตะเว็นขึ้นแล้ว หกโมงครึ่งตะเว็นเริ่มขึ้น เห็นบ่ ช่างมันมาเพิ่นก็สิผสมปูนปูกระเบื้อง กระเบื้องคันไดพี่น้อง บันไดทางขึ้นสอง ความกว้างสองเมตร กว้างสองเมตร เสาใหม่นี่กลืนสีดีพี่น้องเอ้ย กลืนสีดีอีหลี เรียบเลย ทาสีรองพื้น บ่พอพี่น้องเอ้ย ถังหนึ่งได้อยู่ ห้องนอนกับ ห้องนอนสองห้องกับขึ้น ขึ้นมานี่ บ่พอ มันหลาย หลายหน้าเดะ อยู่ในเรือนแล้วมันหลายหน้า ยังอยู่จักหน้านี่เบิ่งนับเบิ่งก่อนพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหน้า อยู่ไหนอยู่นั่น ทางหนึ่งได้จักหน้าสินับเบิ่งอยู่ใน ในห้องสี่ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหน้า คุมื้อนี้มาแต่เช้าเนาะเพิ่นก็ พาติบข้าวมา <laughs> มาแต่เช้าเลย อืม <laughs> ถ้าเก็บไว้เทื่อเดียวก็ได้ว่า <laughs> เคยตื่นเช้าแล้วก็อยู่บ่ได้นะพี่น้องฮอดยามแล้วก็ลุกโลดแหล้ว ฮอดยามฮอดเวลาแล้วลุกโลดแหล้ว ช่างเพิ่นก็เตรียมสิปลูกแล้วพี่น้องเริ่ม ลายกระเบื้อง กระเบื้องกันลื่น เข้าเบิ่งหมากพริกสวนเฮาก่อนพี่น้อง บ่ได้พาเข้าเบิ่ง หลายมื้อแล้ว พริก พริกอันขาวบ้านเฮานะพริกคือพริกหยัง ผักหอมป้อทำไมก็ออกแล้วเด้นี่ออกใหม่อีกแล้ว นี่ๆกำลังเป็นหมากสิบ่ได้ซื้อเลยล่ะ กำลังใส่หมากนี่เห็นบ่ กำลังใส่หมาก มะเขือก็ออกดอกแล้ว เป็นหมากแล้วก็มีมะเขือก็ได้น้อง เห็นบ่ ต้นนี้เป็นหมากแล้ว ใช่แหละหายไปแล้วนี่นี่ เขือ หมากพริก อืม เป็นดอกหลายอยู่เนาะ ต่อไปก็สิบ่ได้ซื้อแล้วล่ะ อันนี้เราปลูกเองนะ เราปลูก ปลูกพอได้กินนะ หน่อไม้ก็เริ่มแตกแหนงดีเลยพี่น้องเอ้ย เอาเห็นบ่ คราวเดียวแตก คราวเดียวแตกเอาเลย แตกอีกแล้ว ตัดมันก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้มีแต่ว่าสิตัด สิตัดก็บ่ได้ตัด มื้อนี้สิตัดอีหลีเลยแหละ หมากถั่วก็ยังได้กินอยู่เรื่อยๆ จิโด ปลูกหมากถั่วนั้น มันได้กินเรื่อยๆเด้อพี่น้องล่ะ แบบว่าคันปลูกหมากแตงน่ะเทื่อเดียวจบ แต่ว่าหมากถั่วน่ะไปเรื่อยๆเห็นบ่ เป็นหมากไปเรื่อยๆ จนพู้นแหละ เครือเบิดอายุพู้นแหละ เบิดอายุ นี่เห็นบ่เป็นดอกออกมา แต่ว่าหมากถั่วน่ะคันปลูกแล้วได้กินยาวแล้วบ่ค่อยได้ขายปานใด คัน ลง ลงนะแม่ ไปลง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  น่ะตกขอนเห็นแล้วบ่ สร้างเพิ่นทางในเพิ่นก็เก็บรายละเอียดเสาให้อีกพี่น้อง เก็บรายละเอียดเสา ข้าวเหนียวเราก็ควันกุ้มควันกองแล้วพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวเหนียว อื้อหือ หอมไหมเนาะ อื้อหือ คันนึ่งขายก็ได้หลายร้อยเติบได้นี่ เฮ็ดถุงละสิบบาท สิบบาท ยี่สิบบาท โธ่ รวยพี่น้อง ขายข้าวเบิดเหล้าหนึ่งปีหนึ่ง มันขายในเมือง บอกโลดเลยรวย
ปีนี้ดอกม่วงบ่เป็นเลยเนาะ
ยังบ่ทันฮอดยามมัน ต้นของกระสอนี่
นึกพันหอนยามมัน
อืมหรือว่ามันบ่เป็นหรือว่าสิเป็นหล้าบ่จักแหล้ว
โอ้ค่อยมันบ่เป็นอะไรจัง แต่เก่าเนาะเป็น
แต่เก่ามันต้อง ใบหล่นพู้นใด ต้นนี้มันบ่ทันหล่นฮอดใบซ้ำยังแก่อยู่
กำลังหล่นเนี่ย
น่าก็หล่น ใบหล่นจั่งออกดอกบ่แม่นบ่มันก็แนวนั้น
เสียงน้ำ
สร้างแล้วก็สองคนมาแต่เช้า แต่เช้าแรง หกโมงครึ่ง มา ธันวาน้อยก็พี่น้อง นอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนดึกแรงพี่น้องไห้ นอนดึกแรง เช้าสองโมงนอนคืนนี้ เกือสินอนได้โอ้ย ลุกมาเล่น เพื่อเพิ่นสิอยากนอน
เออได้กิ่งไปกิ่งมาจนหว่า เอ้ยเวียนหัว
เนยเพิ่นมาหยอกน้องก็กลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่หั้นแหละหยอกน้อง
กันหยุดน้องหาย
หยุดเพิ่นไห้กลิ้งอยู่หั้นแหละ ตื่นมาแล้วก็ลงเถียงนาแล้ว หลายคนก็บอกว่านางบ่ได้ไปเรียนบ่ บอกนางแล้วล่ะพี่น้องนางบ่ไปก็ก็อย่านางเถาะ คุมหลายก็ เพิ่นว่าคุม นางบ่ไป
คุมไล่บ่อยากขึ้นมาหา
คันได้ว่า คันเราคุมว่าให้ไปโรงเรียนก็เราบ่ขึ้นมาหาซ้ำเดะ บ่มาหาฮอดน้อง คันเราบ่คุมน่ะไคแหน่ ไปโรงเรียนโรงเรียนแหละโอ้ย นั่นแหละ คันเราบ่ว่าเรื่องเรียนแล้วเพิ่นก็ขึ้นมายามแลงขึ้นมานอนนำ ก็ลงไป
ครบรอบสามเดือนแล้วนั่นน่ะ
สามเดือนเต็มเด้อพี่น้องเอ้ย
สามเดือนแล้ว
ครบรอบสามเดือนเต็ม
ธันวานะ
นี่ก็วันเกิดแม่น้ำวันที่หนึ่งเกิดวันที่หนึ่งคือกันนี่นะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งคือกันลูกกับแม่
ลูกกับแม่เกิดวันที่หนึ่งคือกัน ถ้าได้บ่เกิดเดือนคือกันอีกโอ้ วันที่หนึ่งเดือนมีนากับ ของธันวา ของธันวา วันที่หนึ่งเดือนธันวา โอเคพี่น้องไว้พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ช่างก็เร่งงานให้ เพิ่นก็จะเฮ็ดให้มันแล้วทางหน้านี่นะพี่น้อง พอได้อวดคน พอได้อวดฝีมือ ไว้พ้อกันใหม่เดี๋ยวเพิ่นตื่นพู้นแหละสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ตอนนี้เพิ่นกำลังนอนเพิ่นนอนเพิ่นนอนดึก